สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาผัดพริกแกงอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ผักค่ะ ใช้เครื่องแกงใต้เหมือนเดิมค่ะ หอมๆกันเลยจ้า น่าทานมากเลยค่ะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยจ้า ตักข้าวรอกันได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า